สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำกำไลเชือกเทียนกันนะคะ
เทคนิคที่เราจะทำในวันนี้ เรียกว่าเทคนิคมัดปมร้อยลูกปัด ขั้นตอนแรก ตัดเชือกเทียนให้มีความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร จากนั้นนำเชือกเทียนมาม้วน มัด ความยาว สิบ เซนติเมตร เมื่อมัดเสร็จแล้ว เราจะร้อยลูกปัดลงไปทีละเม็ด จากนั้นใช้การมัดปมเล็กๆ คั่นไว้เพื่อไม่ให้ลูกปัดเลื่อนหรือติดกันแน่นจนเกินไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้าย ให้เหลือปลายเชือกไว้ความยาว สิบ เซนติเมตร จากนั้นตัดเชือกอีกเส้นความยาว สามสิบ เซนติเมตร นำปลายเชือกทั้งสองด้านมาประกบกัน ให้ปลายเชือกทั้งสองข้างมีความยาวเท่าๆกัน แล้วใช้เชือกที่ตัดเมื่อกี้มามัด จัดเชือกให้เป็นระเบียบ เมื่อมัดเสร็จแล้ว นำเชือกด้านซ้ายมาทับด้านบนเชือก แล้วนำเชือกด้านขวามาทับเชือกด้านซ้ายแล้วสอดตรงรูของเชือกด้านซ้าย ทำสลับกันไป ให้ได้ความยาวตามที่ต้องการ
เชือกเทียนเดิมใช้ในงานหัตถกรรมทั่วไป เช่น งานเย็บผ้า ตกแต่ง เนื่องจากเหนียว ทนทาน และเงาสวย ต่อมาเริ่มมีการนำเชือกเทียนมาถักเป็นกำไล สร้อย หรือพวงกุญแจ กำไลเชือกเทียนมักถูกใช้เป็นเครื่องราง ของที่ระลึก หรือเป็นสัญลักษณ์แทนมิตรภาพ ความผูกพัน โดยเฉพาะหมู่วัยรุ่น เริ่มแพร่หลายมากขึ้นช่วงหลังๆ เพราะวัสดุหาง่าย ราคาถูก สีสันสดใส และสามารถทำเองได้ กลายเป็นงาน DIY ที่ทั้งประดับได้และสร้างรายได้เสริม ปัจจุบันมีการพัฒนาให้หลากหลาย เช่น ถักผสมลูกปัด หินมงคล หรือจี้แฟชั่น ทำให้กำไลเชือกเทียนเป็นทั้งงานศิลปะ งานฝีมือ และเครื่องประดับทันสมัย
มาถึงขั้นตอนการเก็บงาน ใช้เทียนหรือไฟแช็ก จุดปลายเชือก แล้วใช้ของแข็งบีบ เพื่อเป็นการล็อกเชือกเทียน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว